เคยไหมที่รู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ แม้จะมีคนมากมายรายล้อมรอบตัวเรา เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้อาจทำให้คุณมองเห็นมิตรภาพในมุมที่แตกต่างออกไป การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกที่สัตว์นานาชนิดอาศัยอยู่ มีสิงโตผู้ยิ่งใหญ่เป็นเจ้าป่า แต่กลับไม่มีเพื่อนเลยสักคน วันหนึ่ง ขณะที่สิงโตออกล่าเหยื่อ โชคร้ายที่เท้าของมันถูกหนามตำเข้าอย่างจัง มันคำรามด้วยความเจ็บปวด เสียงคำรามนั้นดังไปถึงหูของหนูน้อยตัวหนึ่ง พวกสัตว์ตัวอื่นๆ ต่างพากันห้ามปราม อย่าเข้าไปนะ เดี๋ยวสิงโตก็กินเจ้าหรอก แต่หนูน้อยไม่ย่อท้อ มันรวบรวมความกล้าเข้าไปหาสิงโต แล้วค่อยๆดึงหนามออกจากเท้าของมัน สิงโตรู้สึกโล่งอกอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน นี่เป็นครั้งแรกที่สิงโตได้รับการช่วยเหลือจากสัตว์ตัวเล็กๆ เช่นนี้ มันจึงเอ่ยปากว่า ตั้งแต่วันนี้ไปเจ้าคือเพื่อนที่ดีที่สุดของข้า หลังจากนั้นไม่นาน หนูน้อยก็พลาดท่าติดกับดักเข้า สิงโตเห็นดังนั้นก็รีบตรงเข้าไปทำลายกับดักทันที ทั้งสองต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จนในที่สุดสัตว์ทุกตัวในป่าก็เข้าใจว่า มิตรภาพไม่ได้วัดกันที่ขนาดตัว แต่วัดกันที่ใจต่างหาก วลีเด็ดคือ มิตรภาพไม่ได้วัดกันที่ขนาดตัว แต่วัดกันที่ใจ และความช่วยเหลือเล็กๆน้อยอาจยิ่งใหญ่เกินคาด คำถามเชิงวาทศิลป์คือ คุณเคยประเมินค่าของใครบางคนต่ำเกินไปเพียงเพราะรูปลักษณ์ภายนอกของเขาหรือไม่ หรือคุณเคยได้รับความช่วยเหลือจากคนที่คุณไม่คาดคิดมากก่อนหรือไม่ เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่า แม้แต่การช่วยเหลือเล็กๆน้อยก็สามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้ และมิตรภาพที่แท้จริงนั้นสามารถเกิดขึ้นได้จากทุกที่และทุกเวลา เหมือนคำที่เขาว่า เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายาก แล้วคุณล่ะมองเห็นคุณค่าของมิตรภาพแบบไหน ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไป แล้วเจอกันใหม่ครับ